นี่เป็นช่วงยื่นภาษีใน America นะคะ แต่ว่าที่ไทยก็น่าจะคล้ายๆกันไหม ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็นี่เป็นการจัดการใบเสร็จแล้วก็ทำเตรียมตัวให้ในการจัดการภาษีให้มันง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือ Tam จะรวมรายจ่ายแต่ละอาทิตย์นะคะ แล้วก็มาสแกนเก็บไว้ในแอปที่ชื่อ Turbo Scan นะคะ แล้วก็แยกเป็นหมวดไว้ ทำไมต้องสแกนเก็บไว้ เพราะว่าเผื่อเขามาตรวจภาษีย้อนหลังนะคะ แล้วก็แค่ส่งไฟล์ให้เขาดูได้นะ แต่ก่อนไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ก่อนไม่มีสแกนก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วมันก็นาน แล้วก็บางครั้งถ้ามันหายอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆสแกนไว้แล้วมันก็เอาขึ้นมาดูได้นะ สแกนเสร็จยังไม่พอนะคะ เราต้องเอาไปใส่ Google Sheet แยกหมวดไว้นะคะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าหมวดแต่ละอย่างเราจะได้รู้เองด้วยว่าแต่ละอย่างแต่ละปีแต่ละเดือนนะเราใช้อะไรไปบ้าง แล้วก็เนี่ยนะคะ Tam ทำไว้เป็นปีเป็นปีนะคะ ก็แต่ละเดือนเราจะได้รู้ เราก็มาแยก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 ไว้อีก ดูมันเหมือนเยอะ แต่ว่าพอท้ายปีเนี่ย เวลาจะจัดส่งภาษีเนี่ยมันดูง่ายมากนะคะ มันจะมีสรุปไว้หมดเลย แล้วก็กรอกกรอกกรอกได้ภาษี